แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันเอามาใช้ฉีดแบบ lifting เนี่ยได้เหมือนกันไหม ถ้าจะให้มันเห็นผลเนี่ยเราต้องดูอะไรอีกบ้างคะ
อืม ดังนั้นหมอจะขอสรุปนะคะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงนะคะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของยี่ห้อของ botulinum toxin นะคะ
botulinum toxin
ต้องเป็นยี่ห้อที่ช่วยในการ lifting ได้นะคะอืม
บางยี่ห้อไม่ยกนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะไม่บอกยี่ห้อไปติดตามในงานวิจัยละกัน
ให้ติดตามในงานงานวิจัยนะคะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือความเข้มข้นหรือว่า dilution ของตัว botulinum toxin ก็คือมีผลต่อการยกไม่ยกเหมือนกันนะคะ
ใช่ อย่างแบรนด์ A จะต้องหนึ่งต่อห้า
อืม
แบรนด์ B อาจจะต้องหนึ่งต่อเจ็ด
แบรนด์ B อ่าใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้
อันดับที่สามนะคะ ก็คือในเรื่องของเอ่อเทคนิคการฉีด ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
อืม
คือถ้าเราฉีดในผิดตำแหน่ง หรือว่าฉีดลึกเกินไปเนี่ย แทนที่จะยกหน้า อาจจะไปโดนกล้ามเนื้อนะคะ ที่เอ่อช่วยในการยกหน้ากลายเป็นว่าหน้าเบี้ยวยิ้ม
เบี้ยวยิ้มเบี้ยวอะไรอย่างนี้
ยิ้มปากเบี้ยวอะไรอย่างนี้ได้นะคะอ่ะอันดับที่สี่คือเรื่องของโดสยานะคะ โดสยาในการฉีดให้เกิดการ lifting เนี่ยต้องเหมาะสมนะคะ ก็คือถ้าเราฉีดน้อยจนเกินไปเนี่ย เราก็จะไม่เห็นผลในการที่จะลิฟต์หน้าได้นะคะ ในขณะที่ถ้าเราฉีดเยอะจนเกินไปแล้วก็ฉีดถี่จนเกินไปเนี่ย ก็ก่อให้เกิดผลเสีย ก็คือทำให้เราอาจจะดื้อต่อโบท็อกซ์ได้นะคะ
ค่ะก็
อืม
ก็ปัจจุบันนะคะ ก็เห็นว่าโอ้มันมีโฆษณาเนาะฉีดทีพัน unit อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ซึ่งการฉีดโดสที่เยอะเกินความจำเป็นนะคะ
เยอะเกินค่ะ
นอกจากเรื่องที่ดื้อยาที่คุณหมอแตงบอกแล้วเนี่ย
ดื้อ
ก็อาจจะมีเรื่องของยาที่กระจายไปตามกระแสเลือด แล้วก็ไปโดนอวัยวะอื่นๆที่เราไม่ต้องไม่ต้องการนะคะ
อืม
เราเรียกอาการนี้ว่าโบทูลิซึม
ค่ะ
ซึ่งยามันอาจจะกระจายไปโดนกล้ามเนื้อของการมองเห็นกล้ามเนื้อการกลืนอาจจะตก
ทำให้หนังตาตกกลืนลำบากนะคะ
เห็นภาพซ้อน
อ่า
กลืนลำบาก หายใจไม่ได้หายใจลำบากนะคะ
หายใจลำบาก ซึ่งอันตรายนะคะอันนี้
ซึ่งอันตรายมาก เพราะฉะนั้นการใช้ตัวของยา
อืม
botulinum toxin เนี่ย คือต้องใช้ในโดสที่เหมาะสม แล้วก็เท่าที่จำเป็นจริงๆ แล้วก็นอกจากเรื่องของโดสยาก็ต้องฉีดในระยะเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็ใช้ยาของแท้นะคะไม่ใช้ยาปลอม
ใช่ ค่ะ ค่ะ และอีก อีกหนึ่งอย่างก็คือการเลือกคนไข้ที่มาฉีดก็สำคัญนะคะ
อืม
อาจจะต้องพิจารณาจากรูปหน้าคนไข้ด้วยว่ารูปหน้าแบบไหนถึงจะฉีดแล้วลิฟต์ได้ดี อย่างเช่นใบหน้ารูปไข่ก็จะลิฟต์ได้ดีกว่าหน้าที่กลมนะคะ
อืม อ้วนๆกลมๆ
หรือว่าคนไข้เนี่ยที่อายุเนี่ยน้อยจริงๆน้อยกว่า สามสิบหก ปีนะคะ ก็เป็นคนไข้ที่แนะนำให้มาฉีด เพราะว่าคอลลาเจนก็จะยังดีอยู่นะคะ
ใช่การคอลลาเจนดีผิวดี การสร้างของเซลล์ผิวก็ยังดีอยู่
อืม
ก็จะได้ผลดีกว่าคนที่อายุเยอะ
ใช่
ซึ่งคนที่อายุเยอะ
ค่ะ
พูดจริงๆ botulinum toxin lift เนี่ยมันเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการยกหน้าได้ แต่เราก็รู้กันว่า มันก็จะมีหลาย ๆ เครื่องมือที่สามารถจะยกกระชับได้ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะเห่มาะกับเครื่องมือที่ไม่เหมือนกันนะคะเช่นอาจจะต้องใช้เครื่องที่ให้ความร้อน
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนนะคะ
อืม ค่ะ